ทำยังไงก็ได้ให้คนอยากจะมาใช้ อี วี มีคำถามมากมายเลยว่าไฟมันจะพอไหมคณะกรรมการหรือบอร์ดของสามการไฟฟ้าคุยกันก็บอกว่าให้ให้เรามาร่วมกันศึกษาสามการไฟฟ้าว่าจะทำยังไงให้มีแพลตฟอร์มที่จะเห็นการชาร์จที่บ้านแล้วเราก็คาดว่าแพลตฟอร์มนี้จะนำไปสู่เรื่องของการทำเรื่องของการใช้ทั้งติดตามใช้ทั้งส่งเสริมใช้ในการที่จะบริหาร demand ด้วยราคาถูกช่วงไหนนะครับสถานีชาร์จซึ่งเราไม่ได้ทำเพื่อหวังว่าจะทำแล้วมันจะเยอะแต่เราหวังว่าเราจะทำแล้วทำให้เกิดความมั่นใจเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป้าว่าสักต้นปีเราอยากให้คนเดินทางด้วยแบตเตอรี่ไปได้ทั่วประเทศเราก็จะมีการคาดการณ์นะครับแล้วก็มอนิเตอร์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอัตราการเติบโตไม่ใช่เราไม่ได้ดูแค่ค่าเฉลี่ยปีเราดูเป็นช่วง peak ใน season ด้วยเพราะฉะนั้นทั้งสามการไฟฟ้าก็จะวางแผนขยายตอนนี้เราก็เริ่มว่าให้มันมีทุกที่เราจะได้เห็นข้อมูลด้วยอย่างที่ท่านรองนริศได้พูดไปนะครับเวลาเราพูด Ecosystem เนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องเดียวมันมีหลายเรื่องนะครับ ตัวกฟผ.เองเป็นเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ปฏิบัตินะครับแล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องส่งเสริมนะครับสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ของกฟผ.มีข้อเดียวครับทำยังไงก็ได้ให้คนอยากจะมาใช้ อี วี นะครับอันนั้นเป็นเป็นโจทย์ของเราที่เราตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนส่วนที่เป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับกับอีกสองการไฟฟ้าผมขออนุญาตเอ่ยถึงเพื่อนอีกสองคนด้วยนะครับก็คือการดูแลระบบโครงข่ายไฟฟ้านะครับ มีคำถามมากมายเลยว่าไฟมันจะพอไหมนะครับไฟมันจะพอไหม เรียนเรียนให้เกิดความมั่นใจในเบื้องต้นก่อนในระยะสั้นเนี่ย ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยสบายๆนะครับอาจจะโอเคบางพื้นที่มีสถานีชาร์จขึ้นเยอะนะครับก็มีการปรับปรุงกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งในสามการไฟฟ้าเราเองเนี่ยมันก็มีกลไกการพยากรณ์นะครับซึ่งแผนพัฒนาพลังงานของประเทศเนี่ยเขาก็จะ คำนึงถึงนะครับคำนึงถึงปัจจัย ของโหลดที่จะเพิ่มขึ้นนะครับมีการติดตามนะครับวางแผนแล้วก็มีการติดตามนะครับทั้งสามการไฟฟ้าเองเนี่ยก็มีแผนงานนะครับที่จะติดตามการเพิ่มขึ้นของโหลดที่หม้อแปลงนะครับตั้งแต่ของการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเลยนะครับไปจนถึงในระบบส่งนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย การที่คณะกรรมการหรือบอร์ดของสามการไฟฟ้าคุยกันเนี่ยท่านก็บอกว่าให้ ให้เรามาร่วมกันศึกษาสามการไฟฟ้าว่าจะทำยังไงให้มีแพลตฟอร์มที่จะเห็นการชาร์จที่บ้านนะครับเพราะว่าการชาร์จที่ที่สถานีชาร์จเนี่ยไม่ยาก โอเปอเรเตอร์ทุกคนมีระบบมีแพลตฟอร์มอยู่แล้วเห็นไม่ยากขอข้อมูลมาก็ได้แล้ว แต่ชาร์จที่บ้านทำยังไงถึงจะรู้ แล้วโดยพฤติกรรมเนี่ยก็เชื่อกันว่า เราชาร์จที่สถานีเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งในสี่ อีกสามเท่าของการชาร์จที่สถานีมันจะอยู่ที่บ้านครับ เพราะฉะนั้นก็คุยกันว่าสามกรรมการสามการไฟฟ้าก็บอกงั้นมาศึกษาซิว่าจะดึง Data พวกนี้มายังไงแล้วเราก็คาดว่าแพลตฟอร์มนี้ จะนำไปสู่เรื่องของการทำเรื่องของการส่งเสริมนะครับอาจจะเนื่องจากอุปกรณ์ชาร์จที่บ้านเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยอ่ะมันเป็น ไอ โอ ที ต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับใช้ สี่จี ได้ Wi-Fi ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ทั้งติดตามใช้ทั้งส่งเสริมใช้ใช้ในการที่จะบริหาร demand ด้วยนะครับราคาถูกช่วงไหนนะครับ นะครับในส่วนที่กฟผ.ทำเนี่ยนอกจากอันนี้เราก็ทำเรื่องของสถานีชาร์จ นะครับซึ่งเราไม่ได้ทำเพื่อหวังว่าจะทำแล้วมันจะเยอะ นะครับแต่เราหวังว่าเราจะทำแล้วทำให้เกิดความมั่นใจเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเป้าว่าสักต้นปีเราอยากให้คนเดินทางด้วยแบตเตอรี่ไปได้ทั่วประเทศ นะครับไปได้ทุกจังหวัด นะครับ เรา ทำต้นแบบในสถานที่ราชการนะครับมีปัญหาเรื่อง ที่ดินในการติดตั้งในสถานที่ราชการเราก็เลยไปทำที่กระทรวงการคลัง นะครับตอนนี้จะให้มั่นใจขึ้นเราก็กำลังจะไปทำกับกรมธนารักษ์ซะเลยนะครับก็ จะได้เป็นต้นแบบนะครับไม่ได้แปลว่าเราจะทำทุกสถานที่ราชการแต่มันจะเป็นต้นแบบของเพราะว่าเดี๋ยวรถราชการจะกลายเป็นรถ อี วี แล้วจะทำยังไง
ไปภายใต้แบรนด์ Elexa นี่นะ
อ่าไปไปในแบรนด์ของ EleX เนี่ยนะครับ EleX by EGAT เนี่ยนะครับที่ที่เราทำนะครับอันนั้นเป็นแบรนด์ที่เราทำนะครับ เราจะลองทำ มัดสถานีชาร์จอันหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ เราจะเปลี่ยนสถานีบริการน้ำมันเคยเป็นสถานีบริการน้ำมันนะครับ วันนี้จะเปลี่ยนเป็นสถานีไฟฟ้าแท่นที่เคยตั้งหัวจ่ายน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นแท่นที่ตั้งหัวชาร์จ นะครับแล้วเราก็ชวนกรมธุรกิจพลังงานไปเป็นที่ปรึกษาดูเรื่องความปลอดภัยแล้วก็บอกเขาว่า พอทำที่นี่เสร็จแล้วท่านก็จะมีข้อมูลไปออกเรื่องของกติกาการกำกับนะครับ แล้วเราก็จะมีการทำศูนย์ศูนย์ที่จะฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่กำกับเนี่ยนะครับเมื่อเช้าก็เพิ่ง ประชุมที่กระทรวงพลังงานมาเราก็จะไปทำตรงนั้นให้เพื่อจะให้ คนที่มีหน้าที่กำกับตรวจสอบความปลอดภัยในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีองค์ความรู้นะครับที่จะไปกำกับถูกไหมครับมันมันคือ ecosystem หนึ่งเหมือนกัน นะครับในส่วนของเราเองก็ จะลองทำสถานีชาร์จแบบเหมือนที่เราเห็นในต่างประเทศนะครับผมจะปรับสถานีชาร์จตึกจอดรถที่กฟผ.ชั้นหนึ่ง ทำเป็นหัวชาร์จ หกสิบถึงหนึ่งร้อย หัวเนี่ยใส่เข้าไปเลย แล้วจะทำสวยๆไม่ต้องมีตู้ด้วยนะครับแล้วก็ลองดูว่าถ้าเป็นต้นแบบให้กับคนอื่นๆนะครับ
อันนี้จะเห็นเมื่อไหร่ครับ
ครับผม
โครงการนี้จะได้เห็นเมื่อไหร่ครับ
โครงการนี้ก็จะประมาณต้นต้นปีครับก็จะดำเนินการให้เสร็จประมาณสิ้นปีนี้นะครับ
ที่ทำที่กฟผ. ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็สถานีชาร์จมันมีหัวชาร์จใช่ไหมครับ หัวชาร์จนอกจากเราเป็น distributor ของของแบรนด์ที่ติดปากเราเราเรียกที่ Home Charger ว่า Wallbox จริงๆมัน Home Charger นะครับ Wallbox เป็นยี่ห้อนะครับเราก็เป็น distributor ให้เกิดความมั่นใจแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราทำเนี่ย เรา ร่วมกับสวทชนะครับที่จะพัฒนาแลบทดสอบ เดิมเนี่ยแลบทดสอบของประเทศไทยที่จะทดสอบ อี วี เนี่ย test ได้แค่หกสิบกิโลวัตต์ นะครับเราไปร่วมกับสวทชให้ขยายขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ นะครับ ตอนที่เรากำลังนั่งคุยเนี่ยผมเข้าใจว่าเขากำลังทดสอบแลบอยู่ว่ามันมันพร้อมใช้งานหรือยังเดือนหน้าน่าจะเปิดใช้งาน ทำทำไมทำเพื่อให้คนที่ อยากจะผลิตหัวชาร์จในประเทศไทยเนี่ยผลิตได้มาตรฐานเอาไปทดสอบได้ไม่ต้องนำเข้ามันก็คือการส่งเสริมอุตสาหกรรมอีกแบบหนึ่ง นะครับ ในส่วนของแพลตฟอร์มที่เติมวันนี้เราได้รับมอบจากบอร์ด อี วี ซึ่งท่านรองนายกเป็นประธานเนี่ย นะครับร่วมกันห้าโอเปอเรเตอร์นะครับมีปตท อี เอ ก็มีนะครับมีอีกสองการไฟฟ้า เราจะทำเรียกว่าโรมมิ่งนะครับเดือนหน้าเราตั้งใจกันว่าเดือนหน้า ภายในปลายกรกฎาเนี่ยเปิดแผนที่ของห้าเจ้านี้จะเห็นสถานะของ ทั้งห้าเจ้าทุกสถานี นะครับนั่นเป็นความตั้งใจของเราห้าคน นะครับแล้ว
เป็นแอปเป็นแอปกลางแอปหนึ่ง
เป็นเป็นแอปโรมมิ่งแบบเหมือน เอ ที เอ็ม อะครับใช้ของใครก็ได้
ครับครับอืม
เห็นเห็นทั้งห้าเจ้าเป็นเรียลไทม์นะครับ แล้วเราก็จะมาคุยกันต่อว่าเราทำให้เหมือน เอ ที เอ็ม ได้ไหม คือ บัตรใครก็ กดเงินจากตู้ใครก็ได้นะครับอันนั้นเราก็ plan กันว่า ไม่เกินกลางปีหน้ามันควรจะได้อันนั้นคือสิ่งที่เราห้าคนตั้งใจกันไว้นะครับ อนอกจากนั้นแพลตฟอร์มของเราเราก็เราเราเชื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ย คนจะเปลี่ยนพฤติกรรมจะไม่ได้เข้าปั๊มเติมน้ำมันวันนี้เข้าปั๊มเติมน้ำมันคนจะไม่ได้เข้าปั๊มเพื่อเติมไฟละ แต่คนจะไป ใช้บริการที่ต่างๆแล้วก็แล้วก็เติมไฟนะครับเราก็เลยลองเปิดให้คนมาใช้แพลตฟอร์มเราซึ่ง วันนี้มีทั้งมหาวิทยาลัยอพาร์ตเมนต์ก็มีนะครับ ออฟฟิศ โรงแรม นะครับมีสารพัดแบบรีสอร์ทสนามกอล์ฟเข้ามา เข้ามาใช้แพลตฟอร์มก็คือเขาก็อยากจะติดสักหัวสองหัวพอให้คนลูกค้าเขามี มีการได้รับบริการตรงนี้ดึงดูดลูกค้าเข้ามา แต่ว่าไปทำแพลตฟอร์มเก็บตังค์เองมันแพงก็เราก็ให้เขามาจอยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำ นะครับแต่ในส่วนรถยนต์เนี่ยเราอาจจะทำน้อยหน่อยเราจะทำในฐานะผู้ใช้ นะครับเราก็ทำ เราทำโปรแกรมที่เรียกว่าบางกรวย Green Community เราทำวินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับวันนี้คนบางกรวยเนี่ยไปทำงานโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ นั่งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากบ้านไปต่อสถานีไฟฟ้ารถไฟฟ้าที่ เอ็ม อาร์ ที ไม่แตะน้ำมันสักหยดหนึ่งจนกระทั่งถึงออฟฟิศ นะครับวันนี้คนบางกรวยทำได้แล้วนะครับแล้วก็เราก็หวังว่ามันจะขยายไปในที่อื่นๆนะครับเรา จะเปลี่ยน fleet รถของเราเป็นต้นแบบของหน่วยงานรัฐนะครับปีหน้ารถผู้บริหารเราจะไม่มีคันไหนเลยที่ไม่มีแบตเตอรี่ แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้นจะต้องไม่มีถังน้ำมัน นะครับอันนั้นคือเป้าหมายเราในปีหน้า
แสดงว่าปนกันได้อยู่ทั้งไฮบริดก่อน plug-in hybrid แล้วก็อี
อ่าใช่ครับมันมันก็จะหมดรอบไปมันจะมีไฮบริดอยู่บางส่วนที่ยังไม่หมดสัญญามี
วี อ่า
plug-in hybrid แต่ปีหน้าเนี่ยมันจะมีล็อตที่เป็นน้ำมันล้วนหมดเราก็เปลี่ยนซึ่งประมาณเจ็ด เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ เราจะเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นต้นแบบของการเช่ารถที่เป็น อี วี นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราพยายามจะทำต้นแบบต่างๆขึ้นมาแล้วก็ส่งเสริมให้คนได้มาลองใช้นะครับครับ
ครับผมเรื่องของการโรมมิ่งนี่ก็น่าสนใจนะเพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่ทุกวันนี้คนใช้ อี วี บอกปวดหัวนะฮะในโทรศัพท์นี่แบบต้องมีโหลดหลายแอปมากเลยนะครับไปตู้หนึ่งไปข้างหนึ่งก็ต้องอีกอันหนึ่งครับ
ผมโหลดผมโหลดครบเลย ของของ อี แก ที
ครับ
ของ เอ็ม อี เอ
ใช่
ของ Evo ฮะ
ครับผม
ทุกสามการไฟฟ้ามีหมดเลยฮะ
เอาหมดเลย ถามนิดหนึ่งครับเรื่องของภาคการผลิตนะครับอย่างที่บอกว่า ห้า ปีนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่เขามีคนตั้งข้อสงสัยว่าในอนาคตโอเคแล้ววันนี้ อี วี จำนวน อี วี มันไม่มากนัก แต่ในอนาคต ห้า ปีข้างหน้า ปริมาณรถมันมากขึ้น แล้วถ้าหากว่าวันดีคืนดีเนี่ยมันเกิดการเรียกว่ามันโหลดในบางการไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นไอ้ตรงนี้มันจะเกิดปัญหาเรื่องของโครงข่ายไฟยังไง หรือว่าเราวางแผนรองรับยังไงบ้างครับ
ผมเราเราก็จะมีการคาดการณ์นะครับแล้วก็มอนิเตอร์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอัตราการเติบโตไม่ใช่เราไม่ได้ดูแค่ค่าเฉลี่ยปี เราดูเป็นช่วง peak ใน season ด้วยเพราะฉะนั้นทั้งสามการไฟฟ้าก็จะวางแผนขยาย นะครับ เราก็เริ่มต้นตอนนี้เราก็เริ่มว่าให้มันมีทุกที่เราจะได้เห็นข้อมูลด้วย
หนึ่งคือทุกวันนี้ อี วี เป็นที่นิยมเป็นที่สนใจแต่บางคนบอกว่าจริงๆแล้ว อี วี มันไม่ปล่อยไอเสียก็จริง แต่ว่าในแง่ของภาคการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันมีการปล่อยไอเสีย แต่เราก็เห็นนะครับว่าทางกฟผ.ก็พยายามทำอะไรหลายอย่าง เรื่องพลังงานลมเรื่องว่าอย่างโซล่าลอยน้ำนะเขื่อนสิรินธรอะไรประมาณนี้เรามีนโยบายที่จะสร้างเรื่องของพลังงานสะอาดเพิ่มเติมยังไงบ้างหลังจากนี้ครับ
ครับก็ เรายังเรามาทีละ step ก่อนเนาะเอา step แรก step แรกเนี่ยเราเปลี่ยนจากรถที่ใช้น้ำมันมาใช้ อี วี ล้วนเนี่ยนะครับ ด้วยประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นตลอด value chain ตั้งแต่โรงไฟฟ้าผลิตมาจนถึงถึงตัวรถเนี่ย เราจะใช้เราจะปล่อย ซี โอ ทู ลดลงไปหนึ่งในสาม อันนี้ลดแล้วนะยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ครับผม
อ่ะแล้วถ้าเราเพิ่มการผลิตที่เป็น พลังงานหมุนเวียนเข้าไปในระบบไฟฟ้ามันก็จะยิ่งลดมากขึ้นนะครับทีนี้กฟผ.ก็มี วางแนวทางไว้เป็นเราเรียกว่า Triple S นะครับ S แรกคือ S ของ Source แน่นอนเราก็จะมีผลิตมากขึ้นนะครับนอกจาก floating solar กับ hydro ที่เขื่อนสิรินธรก็จะขยายไปเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนอื่นๆนะครับอันนั้นก็จะเป็นไปตามแผนการพัฒนาแหล่งผลิต เราจะทำระบบส่งของเราให้เราเรียกโปรแกรมนี้ว่า Grid Modernization นะครับให้มัน เป็นเพื่อนหรือเป็นมิตรกับพลังงานหมุนเวียนที่จะเข้ามาก็ไม่ได้แปลว่าเราผลิตคนเดียวก็ได้คนอื่นผลิตระบบไฟฟ้าเราต้องรับได้
ครับ
นะครับเราทำ sink นะครับ sink ก็คือเรื่องของการปลูกป่าเรื่องของที่ท่านรองนายกพูดถึง carbon capture พวกนั้นเราก็ศึกษาอยู่นะครับแล้วก็มีการปลูกป่าร่วมกับสามกรมในกระทรวงทรัพย์นะครับอันนั้นคือ sink ก็คือดูดซับนะครับแล้วเราก็ทำ support เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับเบอร์ห้าอาจจะไม่ใช่แค่เบอร์ห้าต่อไปก็ต้องมากกว่านั้น นะครับ
ครับ